คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวด่านนะครับ ด่านสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้านะครับว่าเปิดกันแล้วหรือยังนะครับว่าโอ้นานแล้วหนุ่มเมืองกาญจน์หรือเปล่าเมืองกาญจน์ไม่ได้พาท่านผู้ชมมาดูนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูไปเที่ยวดูว่า ด่านเขาเปิดกันหรือยังนะครับ ท่านผู้ชม <coughs> นู่นจะมองเห็นในไก่นู่นนะครับ เดี๋ยวหนุ่มเมืองกาญจน์จะพาท่านผู้ชมขับรถเข้าไปไปข้างในเลยนะครับ อันนี้ อันนี้อยู่ต้นทางอยู่ครับท่านผู้ชมทางเข้าด่านนะครับ <coughs> เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวด่านว่า <coughs> เปิดกันหรือยังนะครับ ก่อนจะไปถึงด่านก็เที่ยวดูชมวิวกันไปตามทางข้างทางไปก่อนนะครับท่านผู้ชมโน้นฝั่งทางโน้นนะครับ อันนี้หนุ่มเมืองกาญจน์ยืนอยู่ฝั่งถนนขาเข้าด่านฝั่งทางด้านทิศตะวันออกนะครับ ก็มาหยุดรถอยู่ตรงนี้ มาดูราวสะพานนะครับ ก่อนที่จะไปด่านนะครับ นี่เลย ก็ก็เสร็จไปเกือบครึ่งหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่เลยนี่เลยราวสะพานครับท่านผู้ชมครับราวสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าเหมือนกันบริคำใสเนี่ยนะครับ ก็เขาก็กำลังทำกันอยู่นะครับหาม <coughs> หามรุ่งหามค่ำเลยอ่ะทำงานหนักเลยอยากจะให้งานเสร็จว่าอย่างนี้นะ <coughs> ราวสะพานสวยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวว่างๆวันใดวันหนึ่งจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูข้างในเลยนะครับวันนี้ยังไม่มีเวลานะครับ แล้วก็แดดก็ร้อนเหลือเกินนะครับ เดี๋ยววันไหนว่างๆจะพาท่านผู้ชมไปดูเลยขึ้นไปข้างบนเลย ว่ายาวไปถึงไหนแล้วสะพานนะครับ เสร็จราวสะพานไปถึงไหนแล้วนะครับ <coughs> ดูราวสะพานเสร็จทีนี้เราก็เดินทางต่อครับท่านผู้ชม นี่เลยเดินทางต่อไปจะเข้าด่านนะครับ อันนี้หนุ่มเมืองกาญจน์ขับรถบนถนนบายพาสฝั่งด้านทิศตะวันออกนะครับ ไป นี่เลยนี่เลยครับ สีเหลืองนะครับ สีเหลืองก็สวยแต่ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยโอ้คงสวยงามมากๆเลยนะครับ แต่ฝั่งลาวเขาจะเป็นสีแดงนะ แต่ฝั่งประเทศไทยจะเป็นสีเหลือง ถนนอันนี้ก็ยังสำหรับเปิดใช้ ให้ไป เข้าด่านได้ไปก่อนนะครับยังไม่ได้เปิดใช้ถ้าเปิดใช้ก็อันนี้จะเป็นขาออกแล้วนะครับท่านผู้ชมที่หนุ่มเมืองกาญขับรถอยู่นี้นะเห็นลูกศรชี้นะครับก็คือทางออกนะครับเป็นทางออกจากด่านนะครับท่านผู้ชมถ้าว่าอันนี้เขายังไม่เปิดใช้เป็นทางการแล้วก็ ย้อนสอนไม่เป็นไรนะครับไม่มีรถนะครับ ไปเลยนะครับ ก็เสร็จหมดแล้วนะครับสำหรับส่วนข้างในนะครับ ที่เหลือเหลือก็เหลือแต่สะพานนะครับ โซนด่านโซนอะไรเสร็จหมดแล้วนะครับ <coughs> จะเป็นทางออกนะครับท่านผู้ชมแต่ว่า <coughs> หนุ่มเมืองกาญขับย้อนสอนไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเขายังไม่ได้เปิดใช้เป็นทางการ แต่ไปทางตรงก็นู้นต้องไปอ้อมไกลไม่ไหวนะครับ แต่ออกก็จะออกมานี่เลยนะครับออกไปชนกับถนนสองหนึ่งสองมอง บึงกาฬหนองคาย ด้านหลังหนุ่มบึงกาฬโน้นเลยนะครับ จาก ตรงโน้นมาถึงตรงนี้ก็น่าจะประมาณสองกิโลเศษๆนะครับถึงด่านนะ จากปากทางเข้ามาด่านก็น่าจะประมาณเกือบสามกิโลนะครับไกลพอประมาณนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางโค้งโค้งโค้งออกนะครับไม่ใช่โค้งเข้าอันนี้แต่ว่าคนไปก็ข่าวเข้าเฉยๆนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะเปิดหรือเปล่าแล้วต้องไปดูก่อนนะครับว่าเขาเปิดไหมนะครับ นี่เลยนี่เลยนะครับ โน่นเลยครับท่านผู้ชมเห็นจั่วไกลๆโน่นก็คือด่านแหละนะครับ ด่านสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ มองไกลๆโน่นนะ อ่ะจะเปิดไหม นะครับ ลองเขาจะเปิดไหม แต่หนุ่มเมืองกาญก็ได้ข่าวมาแล้วเหรอนะครับท่านผู้ชมเขายังไม่เปิดนะครับยังไม่เปิด มีคนเฝ้าประตูอยู่ว่างี้นะ หนุ่มเมืองกาญได้ข่าวมาแล้วนะครับแต่ว่าเขาไม่เปิด ให้เข้าไป เอาว่าเป็นสถานที่ราชการเขายังไม่เปิดช้าเป็นทางการก็เลยยังไม่เปิดให้เข้าไป ได้นะครับ แต่ถ้าเดินอยู่ห่างก็ก็ได้ว่าอย่างนี้อ่ะก็ไม่เป็นไรนะครับ เปิดไหมไม่เปิดจริงๆนะครับ <laughs> เปิดไว้ครึ่งหนึ่ง เห็นบอกว่ามีคนเฝ้าประตูตรงนี้นะ อืม ไม่เปิดนะครับ เราไม่เปิดแล้วก็จะจอดไว้ตรงนี้ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปถ่ายรูปพักหน่อยหนึ่งนะครับ นี่เลยเข้ามาข้างในแล้วครับ <laughs> ขอถ่ายหน่อยนะ <laughs> ไม่ได้เข้าไปนะครับ เขาไม่ให้ถ่าย มันมีคนเข้าไป อยู่ข้างหลังบ่าวบึงกาฬอยู่ บ่าวบึงกาฬไม่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูเฉยๆนะครับ ก็คุยกันอยู่นิดหน่อยนะครับ เขาบอกว่ายังไม่เปิดให้ใช้เป็นทางการก็เลยยังไม่ให้เข้าไปว่าอย่างนี้ แต่ถ้าถ่ายอยู่ข้างนอกนี้ก็ถ่ายได้อยู่ว่าอย่างนี้ก็โอเค ก็ขอบคุณ คนที่เฝ้า ประตูนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมว่าสะพานยังไม่เปิดก็ยังไม่มีคนนะครับ ยังข้าราชการอะไรก็ยังไม่ได้มาทำงานกันนะครับ มีแต่ยามนะครับเฝ้าประตูอยู่ คลิปหน้าหนุ่มเมืองกาญจะพาท่านผู้ชมเดินขึ้นบนสะพานนะไปดูสะพานว่าราวสะพานนะว่าเป็นยังไงก็จะเสร็จหรือยังนะครับ <coughs> เดี๋ยวสงกรานต์น่าจะเดินไปดูในลำน้ำโขงได้นะหรือยังไงนะครับ ตรงสงกรานต์จะพาท่านผู้ชมไปเดินชมบน เสาสะพานบนน้ำโขงเลยนะครับ <laughs> คงเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะพอถึงสงกรานต์คงไปมาหาสู่กันได้แล้วบนข้างบนแต่ว่ายังไม่เปิดเป็นทางการเฉยๆนะครับ อ่ะก็หอมปากหอมคอนะครับคงเอาแค่นี้เดี๋ยวก็คงกลับละนะครับท่านผู้ชมเดินทางกลับแล้วนะครับ เอาไว้ คลิปหน้านะครับจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยว บนสะพานนะครับ เดินทางกลับเดินทางกลับ แล้ว